สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับพา เอฟ ซี พาอาจารย์ออกมาช่วงเวลา บ่ายสองสิบแปดนาทีนะครับ พาออกมาสายบันทาราช บันทาราชอำเภอดอนมดแดงนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ใส่บริเวณนี้นะครับหอดไม้ใส่แล้ว นะครับซ้ายบริเวณ ครับแถวกกขามแถวซ้ายหัวนี่นะครับ นกมากก็จะได้เข้าร่วมเร็วแน่นะครับ เวลาใส่ก็จะใส่ ต้นเดียวต้นไกล ไกลกันแห้งนะครับ ใส่ต้นเทียม มีต้นไม้เปียๆแน่ แต่ว่าขอเสียก็คือเฮาระมัดระวังนะครับ นี่ นกกระปูดนะครับให้เบิ่งเอา ให้ไล่ออกเอานะครับ นี่นกป่า ขันเสียงหน่อยอยู่ครับมากับน้องเพิ่นน้องเพิ่นย่างไปใส่แล้ว ผมจะใส่หมองนกบ่ขันนี่แหละครับบ่มีนกป่านี่แหละ เพิ่นจะปากจะว่าบ่นกต่อ มื้อนี้ผมเอาเจ้าสี่ยอดมานะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดอาจารย์ท่านใดออกก็ ขอให้โชคโชคมั่นมานจับเฉลยค่าลมเก่งๆ มาขำมาคูณอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ พา เอฟ ซี ใส่กกสะข้ามต้นนี้นะครับ ครับผมจะใส่กกสะข้าม สายหัวนี่นะครับ เอฟ ซี ครับใส่ข้ามต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวหาค้อนใส่ก่อนครับ เอฟ ซี จะใส่ค้อนไหน มีหมุดแดงบ่ นะครับ เวลา ใส่กระเบื้องดีๆนะครับหมุดแดง อันตรายเลยครับ เอฟ ซี ครับ แดงค้อนใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี เอาคืนกกสะข้ามหน่อยต้นนี้นะครับ นกต่อจะปากจะว่าบ่จะมาดุนกันนะครับ เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ กับนกต่ออย่าไปจริงจังแห้งนะครับ อย่าไปคาดหวังว่าเพิ่นจะขันตลอดนะครับบางเทื่อก็เห็นศัตรูกับบ่ขันนะครับซาต้น ไปที่อันดับแรกที่ใจเย็นๆเอานะครับ นกเสียงน้อยเข้ามาเปีย เปียหน้าเปียหลังบ่เข้าร่วม เปียต้นนั่นเปียต้นนี้อยู่ เอาไปเอามานกกาเหว่าแซงเหยียบก่อน นกเสียงน้อยตัวนั้นก็ตื่นหนีไปเลย แฮ่ง แฮ่งเก่ง แฮ่งเก่งแฮ่งฮู้แล้วบาดนี้ เว้านำนกป่า นกกระเว้าถือก็ บ่ได้ดีได้ตัวครับถือพะเนียดทันจัน บ่แม่นกุญแจขัดหลังนะบ่ได้ดีเลย ปล่อยสู่ธรรมชาติ ข้อนแรก ก็ได้นกกระเว้านะครับ ปล่อยนะครับนกสงวน เอาบ่ได้นะครับนกสงวนนกกระเว้าปล่อยอย่างเดียวนะครับ ไปนกกินเหยื่อจังไปไม้สองครับ